รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max โกเด้งโฮเด้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีครับ
วันนี้หนูเรียบร้อยไหมคะ
<laughs> เรียบร้อยมาก
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะวันนี้นะคะคุณอาเนี่ยพาปอยและคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่ที่วัดธรรมมงคลค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่สวยงามอลังการมากๆเลยค่ะ แต่เชื่อว่าวัดนี้เนี่ยต้องมีอะไรที่ดีๆเด่นๆมากกว่าที่ปอยรู้แน่นอน คุณอาถึงพาปอยมาที่นี่ปอยก็เลยเรียบร้อยค่ะวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับปอย วัดนี้นอกจากจะมีประวัติที่มาอันเก่าแก่น่าศรัทธาแล้วเนี่ยนะครับ ยังรวบรวมไว้ด้วยสิ่งที่เป็นที่สุดไว้อีกมากมายหลายอย่าง
ค่ะ
ว่ากันถึงเจดีย์ที่สูงที่สุดในประเทศไทย
อืม
ว่ากันถึงพระหยกสีเขียว มรกต ที่ ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้โฮอย่างนั้นเลยเหรอคะ
แล้วก็ยังมีสถาบันสอนแฟชั่นระดับโลกจากประเทศอิตาลีเนี่ย มาเปิด ที่วัดนี้อีกด้วย
อ้าว
งงไหม
งงแล้ว
<laughs> งงเริ่มงงแล้วตอนพูดถึงเจดีย์ไม่งง
เอ๊ะ ค่ะ ค่ะไม่งง
พูดถึงพระหยกไม่งง
ไม่งงแต่แฟชั่นเนี่ยเริ่มงงแล้ว
ถ้างง ประเดี๋ยวเราจะไป ชมความงามของเจดีย์ไปชมความงามของพระพุทธรูปแล้วไปรับรู้เรื่องราวของสถาบันแฟชั่นที่ยังงงๆอยู่พร้อมทั้งเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายด้วยกันเลย
และหลังจากนั้นนะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมค่ะไปชิมอาหารอร่อยอีกเช่นเคยค่ะจะอร่อยขนาดไหนตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสปาร์คนาโน ยาหม่องตราถ้วยทอง
คุณผู้ชมครับผู้ที่จะมาเล่าให้เราฟังถึงเรื่องราวของวัดธรรมมงคลแห่งนี้พร้อมอยู่กับเราแล้วครับ กราบนมัสการครับ
เจริญพรคุณโยมทั้งสองท่าน
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ พระบรรลือหรือท่านหลวงพี่บรรลือนะครับ
เจริญพร
ท่านทำหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์ของวัดแห่งนี้
ถูกต้องแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ต้องกราบนมัสการรบกวน
เจริญพร
ให้ ท่านได้ช่วยกรุณาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดหนึ่งครับว่าวัดธรรมมงคลแห่งนี้เนี่ยมีความเป็นมาเก่าแก่ยังไงตั้งมาสักกี่ปีแล้ว ทำไมถึงมีการตั้งขึ้นในบริเวณนี้อะไรยังไงครับ
วัดธรรมมงคลเนี่ยตั้งอยู่ถนนสุขุมวิท101นะคุณโยมนะ
ครับ
แล้วก็สร้างมาก็ร่วมเกือบ50 ปีแล้วตั้งแต่พ.ศ.
โอ้
2506นะ
ครับ
ฮะแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดธรรมมงคลในชื่อหลวงพ่อวิริยัง
ครับ
นะหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรเป็นเจ้าวาดแล้วก็เป็นเจ้าวาดรูปแรกตั้งแต่ 2506 เลยจนถึงปัจจุบันนี้
อ๋อ
แต่ก่อนพื้นที่เหล่านี้เนี่ยเป็นป่าสะแกนะเป็นป่าสะแก
ค่ะ
ป่าสแก
แล้วก็วัดธรรมมงคลเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยชื่อว่าวัดป่าสะแก
อ๋อก็ตามชื่อของต้นไม้ที่มีอยู่เยอะในบริเวณนี้
ใช่ใช่ ใช่
ครับ
หลวงพ่อวิริยังเนี่ยเดิมทีท่านเป็นพระป่า ท่านเป็นพระป่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
ค่ะ
เอ้าถ้าอย่างนั้นท่านก็ต้อง เดินธุดงค์ไปเรื่อย
ใช่ใช่ใช่ นี่
สงสัยว่าท่านจะมาธุดงค์มาที่นี่หรือเปล่าฮะ
ใช่ถูกต้องถูกต้องท่านมาธุดงค์มาตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นป่าแล้วก็เป็นทุ่งนา
ครับแล้วยังไงล่ะฮะถึงได้กลายเป็นวัดขึ้นมาได้ครับ
แล้วก็ ที่ตรงนี้นี่มีโยม สองท่านที่เป็นสามีภรรยากัน
เป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของแล้วก็ปรารภไว้ตั้งนานแล้วแหละว่าจะถวายที่ผืนนี้เนี่ยให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา
อ๋อ แล้วก็เท่าที่ได้ทราบเนี่ยนะฮะวัดนี้เนี่ยโอ้โหมีความเป็นที่สุดในหลายด้าน
ใช่ใช่
ไม่ว่าเจดีย์ที่สูงที่สุดในประเทศไทย
ถูกต้อง
อืม
พระหยกสีเขียวที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วที่น่าแปลกใจก็คือมีสถาบันสอนแฟชั่นระดับโลกอยู่ในวัดเนี้ย
อยู่ในวัด
มันยังไงกันครับหลวงพี่ครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังเจ้าวาดวัดธรรมมงคลนี่ท่านเป็นพระที่มีวิสัยทัศน์นี่ก้าวไกลมาก
ค่ะ อืม
นะอย่างเช่น ของแบรนด์เนมเนี่ยถ้าอยากจะให้มันแพงอยากให้มันแพงเนี่ยต้องมีแบรนด์เนมใช่ไหม
สร้างมูลค่าเพิ่มเข้ามา
สร้างคุณค่าหรือว่าติดชื่อให้เขา หลวงพ่อท่านก็เลยสร้างตรงนี้ขึ้นมาหนึ่งนะฮะคือ เพื่อเป็นการส่งเสริมแล้วก็ช่วยเศรษฐกิจของไทยให้สูงขึ้น
ค่ะ
ครับ
คือเป็นการพัฒนาประเทศด้วยอย่างหนึ่ง
ผม อืม
แล้วก็ฝึกฝีมือชาวไทยและ ลูกหลานชาวไทยให้มาเรียน
ให้ทัดเทียมต่างประเทศ
อืม
ใช่แล้วก็แบรนด์ของไทยก็จะโด่งดังไปทั่วโลก
ค่ะ
กราบรบกวนถามท่านย้อนมาถึงเรื่องเจดีย์ที่ถือว่าสูงที่สุดในประเทศไทยครับเห็นว่าสวยด้วยมีความเป็นมายังไงครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านไปนมัสการ พระธาตุหรือว่าพระบรมสารีริกธาตุนี่ที่ประเทศอินเดีย
ครับ
ท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า
ผม
ถ้าได้พระบรมสารีริกธาตุไปประดิษฐานที่ประเทศไทยนี่ท่านจะสร้างเจดีย์ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อืม
นะท่านก็ได้เดินทางไปพอไปแล้วปั๊บท่านก็กราบแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าได้ครบ5องค์เนี่ยจะเป็นการดีที่สุด
อืม
เพราะว่าจะได้ครบพระพุทธเจ้า5พระองค์
ครับ
พอได้มาปั๊บแล้วนี่เอาล่ะก็หาวิธีที่จะต้องสร้างเจดีย์แล้ว ท่านก็ไปดูเจดีย์ในประเทศไทยนี่มีที่ไหนบ้าง
อ๋อ
ก็ปรากฏว่า ก็มาสร้างที่นี่แหละ
อ๋อ
94 เมตร 78 เซนติเมตร
อ
โอ้โหืนี่คือความสูง
ม
สูงฮะ
แล้วคราวนี้กลับ รบกวน ถามหลวงพี่เกี่ยวกับเรื่องของพระหยกสีเขียวแล้วครับ
ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านตั้งจิตตั้งใจแล้วว่าอยากจะสร้างพระ ที่ให้สมกับคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้สอนมาเนี่ยธรรมะของพระองค์เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นธรรมะที่ล้ำค่ามาก
อืม
แล้วก็มันจะหาอะไรล่ะที่จะมาแทนสิ่งเหล่านั้นได้ ท่านก็เลยมานึกว่าเอ๊ะอะไรที่จะอยู่คู่โลกไปแบบเป็นหมื่นๆปี
อืม
ไม่มีอะไรนอกจากหยก
อืม
ไม่มีอะไรนอกจากหยกดังนั้นแล้วนี่หยกมีความแข็งแกร่ง รองลงมาจากเพชรนะฮะ
ครับผม
น้ำหนักนี่32 ตันนะคุณโยม
32 ตัน
32 ตัน
อ
โอ้
เป็นหยกืเขียวก้อนใหญ่ที่สุดในโลกแหละ
ม
น่าจะแล้วล่ะถ้า 32 ตันเนี่ย
แล้วก็เป็นหยกเขียวบริสุทธิ์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
แม
ที่นี่นะคะนอกจากจะมีสิ่งสักการะอย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะ
่
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยสอนทำสมาธิด้วย
อืม
ค่ะอันนี้ขอให้เล่านิดหนึ่งค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ
ได้ได้ สอนสมาธิเนี่ยหลวงพ่อท่านเปิดเป็นคอร์ส
ค่ะ
เป็นคอร์สเหมือนกับเรียนในมหาวิทยาลัยทั่วไปเลย
อ๋อ
ภายใต้ชื่อสถาบันพลังจิตานุภาพ สอนการทำสมาธิ มี หลักสูตร เรียนอยู่6 เดือน
ค่ะ
อ๋อ
หลักสูตร200 ชั่วโมง
อื
6 เดือน
ม อืมไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมานั่งหลับตา
ใช่
ก็ได้แล้วไม่ใช่
ใช่แล้วก็เนื้อหาสาระในการเรียนการสอนของสถาบันพลังจิตานุภาพก็คือต้องการอยากจะให้ ประชาชนเนี่ยรู้จักการทำสมาธิอย่างถูกต้องแล้วก็รู้จัก การทำสมาธิขั้นพื้นฐานก้าวไปสู่ วิปัสสนา
ค่ะ
แม่วันนี้ก็ได้รับความรู้มากมาย นะฮะ ซึ่ง ก็ ด้วย พระคุณเจ้าบรรลือเนี่ยท่านได้กรุณาพวกเราแล้วก็คุณผู้ชมอย่างมากมายนะครับก็ต้องกราบนมัสการกราบขอบพระคุณ พระคุณเจ้าไว้ด้วยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
หลังจากที่เราได้รับรู้เรื่องราวดีๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปไหว้พระกันค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและคุณผู้ชมค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราจะพาไปชิม
ไปไหน
ก๋วยจั๊บสถานบูลิมค่ะโอ้โหชื่อเนี่ยเรียกได้ว่านะน่าทานจริงๆค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเดี๋ยวขอตัวก่อนค่ะ